ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว ธรรมะคือวิธีอยู่กับทุกข์โดยไม่ทุกข์ หากคุณกำลังเหนื่อย ท้อ หรือสับสน ลองหยุดฟังสักนิด แล้วคุณอาจพบคำตอบที่ไม่เคยคิดว่าจะได้จากความเงียบ เชิญรับฟังธรรมะและฝึกใจให้สงบ พร้อมกัน ฟังด้วยใจแล้วจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการสุขในธรรม รายการที่จะพาทุกท่านพักใจในธรรมะ ผ่านเรื่องราว นิทาน และธรรมะที่สอดแทรกไว้ด้วยสติและปัญญา วันนี้เราจะมาร่วมฟังนิทานสอนใจในหัวข้อ ถูกนินทาทั้งที่ไม่ได้ทำผิด ปล่อยวางด้วยปัญญา สำหรับใครที่เคยรู้สึกเจ็บใจ โกรธ เสียใจ เพียงเพราะคำพูดของคนอื่น ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด เขาเชิญมาร่วมฟังเรื่องเล่านี้ด้วยใจกว้างและเปิดใจ ในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยถูกพูดถึง และก็ไม่มีใครควบคุมได้ว่าคนอื่นจะพูดถึงเราอย่างไร แม้พระพุทธเจ้าเอง ผู้ทรงถึงพร้อมด้วยพระปัญญา ยังเคยถูกกล่าวหาด้วยคำที่ไม่จริง แล้วเราผู้เป็นเพียงปุถุชนธรรมดาจะหนีพ้นได้อย่างไร วันนี้เราจะมารับฟังเรื่องราวของชายชราเงียบขรึม ผู้ไม่เคยมีเรื่องกับใคร แต่กลับตกเป็นเป้าการนินทาของทั้งหมู่บ้าน ด้วยเหตุผลบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้เลยว่าตนทำผิดอะไร เสียงลือที่ไม่มีตัวตน ตอนที่หนึ่ง ชายเงียบขรึมกับหมู่บ้านที่ไม่เหมือนใคร ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่เงียบสงบและห่างไกลจากตัวเมือง มีชายชราคนหนึ่งชื่อว่า ลุงกล้า อาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน บ้านไม้หลังเล็กๆ ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ เป็นที่อยู่ของเขาเพียงลำพัง ลุงกล้าเป็นคนพูดน้อย ชอบอยู่คนเดียว แต่ทุกวันเขาจะลุกขึ้นแต่เช้า กวาดลาน ปลูกผัก หุงข้าว ช่วงสายๆ มักจะเดินเข้าป่า หาต้นไม้สมุนไพร หรือบางทีก็นั่งหลับตาใต้ต้นโพใหญ่หน้าวัด ไม่มีใครเคยเห็นเขาโกรธ หรือพูดจาหยาบคาย แต่เพราะความเงียบนี้เองทำให้บางคนเริ่มสงสัย คนอะไรอยู่คนเดียวทั้งชีวิต ไม่คุยกับใครเลย หรือว่าแกเคยเป็นนักโทษเก่า หนีมาหรือเปล่า เห็นนิ่งๆแบบนี้ แกต้องเก็บอะไรไว้แน่ๆ เสียงเหล่านี้ค่อยๆแทรกซึมไปในหมู่บ้าน จากคำซุบซิบเล็กๆ กลายเป็นเรื่องเล่าที่ปั้นแต่งเกินจริง
ตอนที่สอง ยายเดือนหายไป วันหนึ่ง ยายเดือน หญิงชราวัยเจ็ดสิบปี เพื่อนบ้านที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านลุงกล้า หายตัวไปอย่างเงียบๆ ตอนแรกทุกคนคิดว่า ยายคงไปเยี่ยมลูกหลานต่างอำเภอ แต่พอผ่านไปสามวัน ห้าวัน ยายก็ยังไม่กลับมา ข้าวของยังอยู่กับที่ ไม่มีใครพบเบาะแส ความตื่นตระหนกเริ่มก่อตัวขึ้นในหมู่บ้านจนมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ผมเห็นลุงกล้าเดินผ่านบ้านยายเดือนวันก่อนตอนเกือบค่ำ ทันทีที่คำนี้หลุดออกมา เหมือนโยนไฟเข้าเชื้อฟางแห้ง จริงเหรอ งั้นแกต้องรู้แน่ว่ายายเดือนอยู่ไหน จากแค่ข้อสังเกตกลายเป็นข้อกล่าวหา ผู้ใหญ่บ้านเรียกประชุม บางคนเสนอให้ไปค้นบ้านลุงกล้า แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปจริงๆ เพราะเขายังไม่ทำอะไรผิดและเขาเองก็ไม่ได้ปิดบังใดๆ ตอนที่สาม เผชิญหน้ากับเสียงกล่าวหา วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านรวมตัวกันอีกครั้งไปหาลุงกล้าที่บ้าน เขายังคงนั่งอยู่หน้าบ้านเงียบๆ มือกำลังลอกเปลือกฝักมะรุม ผู้ใหญ่บ้านถามเสียงเข้ม ลุงกล้า เห็นยายเดือนวันไหนครั้งสุดท้าย ลุงกล้าตอบอย่างใจเย็นผมเห็นยายเดือนครั้งสุดท้ายเมื่อสัปดาห์ก่อน ตอนเดินกลับจากตลาด แล้วทำไมเด็กถึงบอกว่าเห็นลุงอยู่แถวบ้านยายก่อนเธอหาย ลุงกล้าหยุด และพูดเบาๆว่า บางครั้งสิ่งที่คนเห็นก็ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดหรอกครับ คำพูดนี้กลับกลายเป็นเหมือนเชื้อเพลิง บางคนตีความว่าลุงกล้ากำลังเลี่ยงตอบ บางคนมองว่าเขาเย็นชาไม่แสดงความรู้สึกอะไรเลย ไม่มีใครฟังคำอธิบาย ไม่มีใครถามลึกกว่านั้น เสียงกล่าวหาดังขึ้นในใจคน และลุงกล้าก็ยังคงไม่พูดอะไรเพิ่มเติม ตอนที่สี่ ความเงียบที่ถูกตีความผิด หลายวันต่อมา ลุงกล้ากลายเป็นหัวข้อซุบซิบหลักของหมู่บ้าน เวลามีคนเดินผ่านบ้านเขา มักจะหันมองด้วยสายตาระแวง เด็กๆเริ่มกลัว เรียกเขาว่า ตาผีป่า หรือคนกินคน แม่ค้าก็ไม่อยากให้เขามาใกล้ร้าน เพราะกลัวจะโชคร้าย แต่ลุงกล้าก็ยังคงเหมือนเดิม ยังเดินเข้าไปวัด เงียบๆ ยังนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ ยังตักบาตรทุกเช้าโดยไม่มีความโกรธ ทำไมไม่แก้ตัว ทำไมไม่เถียง หรือเขาจะทำจริง ไม่มีใครรู้ว่า ภายในใจลุงกล้านั้น เขาใช้ธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เขาท่องไว้ในใจว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นย่อมดับได้
ตอนที่ห้า ความจริงเปิดเผย จนกระทั่งวันที่สิบยายเดือนกลับมาพร้อมหลานชาย ที่พาเธอไปหาหมอที่ต่างจังหวัด เธอไม่สบายเฉียบพลัน และโทรศัพท์หล่นหาย ญาติพาไปพักที่บ้าน และไม่มีใครติดต่อกลับได้ เมื่อยายเดือนกลับมา ทุกคนตกตะลึง ความจริงปรากฏ และความเงียบของลุงกล้า กลับกลายเป็นคำตอบที่ทรงพลังที่สุด ไม่มีใครไปขอโทษเขาตรงๆ มีเพียงพระในวัดที่เดินมาบอกว่า โยม อาตมาขออนุโมทนาในขันติของโยม ตอนที่หก ปล่อยวางด้วยปัญญา เย็นวันหนึ่งเด็กชายคนหนึ่ง แอบเดินไปถามลุงกล้าว่า ลุง ไม่โกรธคนพวกนั้นหรอ ทำไมลุงไม่หนีไปอยู่ที่อื่น ลุงกล้าหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า เด็กน้อย ถ้าเราวิ่งหนีทุกครั้งที่ใครไม่เข้าใจเรา เราก็จะต้องหนีไปทั้งชีวิต แต่ถ้าเรายืนอยู่กับความจริง ถึงใครไม่เข้าใจ ใจเราก็ยังสงบ เด็กชายมองเขาเงียบๆ แล้วนั่งลงข้างๆ วันนั้นเป็นวันที่คนในหมู่บ้านเห็นรอยยิ้มแรกของลุงกล้า และเข้าใจว่า บางครั้ง ความนิ่งเฉยก็คือคำอธิบายที่ลึกซึ้งที่สุด และการไม่ตอบโต้ ก็คือชัยชนะที่ไม่ต้องใช้คำพูด บทสรุปธรรมะ เรื่องนี้สอนเราว่า คนเราไม่สามารถควบคุมปากคนอื่นได้ แต่เราควบคุมใจตัวเองได้ ในธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม ไม่ว่าจะโดนกล่าวหา โดนใส่ร้าย หรือโดนนินทา ถ้าเราไม่ทำผิด สิ่งเหล่านั้นก็เปรียบเสมือนลมที่พัดมาต้องผิวน้ำแล้วก็ผ่านไป อีกทั้งพระพุทธองค์เคยกล่าวไว้ว่า ย่อมไม่มีใครในโลกที่ไม่ถูกตำหนิ แม้แต่พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ก็ยังถูกโจมตี แล้วเราจะคาดหวังให้ใครๆชื่นชมเราตลอดไปได้อย่างไร การตอบโต้ด้วยอารมณ์ ยิ่งเพิ่มไฟ การนิ่งเฉยอย่างมีปัญญาจะดับไฟนั้นลงได้ บางครั้ง การที่เราไม่แก้ตัว ไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เป็นเพราะเราเข้าใจว่า ความจริงจะเปิดเผยได้ด้วยตัวของมันเอง ไม่จำเป็นต้องตะโกนบอกใคร หากวันนี้คุณกำลังเจอกับคำพูดที่ไม่เป็นธรรม ถูกกล่าวหาทั้งที่ไม่ได้ทำผิด จงอย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาเผาใจของคุณให้ลุกไหม้ จงใช้สติ ใช้ปัญญาเป็นน้ำดับไฟ แล้ววันหนึ่ง ความจริงจะเป็นแสงสว่างให้คุณเสมอ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในรายการสุขในธรรม ขอให้ทุกท่านพบความสงบในใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สาธุ